ไม่เคยกินหรอกสมูทตี้อะไรเนี่ยบอกให้ลูกเกี้ยวรู้จักแต่กะเพราหมูกรอบแต่มันอร่อยไงยังไงมันก็กินหมดสวัสดีครับพบกับผมเกี้ยวกุ้งกิงครับกับรายการกินคลีนที่แปลว่าหมด เป็นรายการที่จะเอาคนหุ่นแบบรูปร่างแบบอ้วนๆแบบผมเนี่ยมากินอาหารคลีนทำไมต้องมากินอาหารคลีนโชว์เพราะว่าช่องอื่นเขากินอาหารแบบอร่อยๆเราจะให้รู้ว่าอาหารคลีนมันก็อร่อยเหมือนกันมันไม่ได้แย่ดูหน้าตามันสิใช่ไหมวันนี้เกี้ยวจะมากินร้านอะไรนั่นก็คือร้าน Paco Bangkok ร้าน Paco Bangkok หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินกันเกี้ยวก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเพราะว่าทีมงานหามาให้แต่ดูจากรูปร่างอาหารแล้วอ่ะมันก็แบบดูดีนะทางร้านก็ดูดีมากอยากให้ทุกคนเห็นรูปแบบ ร้านแบบดูดีมากจริงๆครับวันนี้ทีมงานก็เอามาให้เกี้ยวทั้งหมด2เมนูแต่ว่าทางร้านใจดีมากเขาแถมมาให้อีก1เมนูซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคน เห็นปะ คือสีแบบคือลือว่าอะไรคือลือคือดูดี ตรงปกมากร้านหลายร้านที่เราดูแล้วแบบว่าในรูปดูดีอ่ะสีอีกแบบอะไรเนี้ยอันนี้คือตรงแบบตรงมากๆเลยทางร้านให้มาทั้งหมด3เมนูเมนูแรกก็คือ Butterfly ราคา320 บาทเขาบอกแคลอรี่มาด้วยนะแคลอรี่คือ190ถึง290แคลอรี่เท่านั้นเป็นเมนูสมูทตี้สีม่วง
ผลไม้ปั่นรวมกันจนได้เป็นสีม่วงเต็มไปด้วยส่วนผสมของสมุนไพรอย่างดอกอัญชันราสเบอร์รี่กล้วยสับปะรดและสาหร่ายบลูสไปรูซิน่าโอ้ยทุยสาหร่าย top ด้วยผลไม้หลากชนิดคลุกเคล้ากับกราโนล่าพร้อมธัญพืชถั่วต่างๆให้รสชาติหวานหอมอมเปรี้ยวขายดีสุด
คือตัวนี้ดูดีจริงดูจากสีแล้วตัวต่อมาคืออาซาอิเป็นผลไม้มหัศจรรย์จากป่าอเมซอนหาของหายากด้วยจากป่าอเมซอน
อาซาอิมันคือผลเบอร์รี่ลูกครึ่งผสมระหว่างองุ่นและบลูเบอร์รี่มีปริมาณน้ำตาลต่ำแต่ให้วิตามินทำให้ระบบไหลเวียนทำงานได้ดีมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสุดในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แถมยังช่วยกระตุ้นเผาผลาญด้วยให้แคลเซียมสูงนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และธัญพืชหลากชนิดสัมผัสได้ถึงความหอม
อันนี้หอมจริงคือตอนนี้แกะกล่องออกมาคือหอมมากหอมมากๆตัวนี้หอมจริงๆต่อมาตัวที่3คือตัวที่เขาทางร้านแถมมาให้มันคือ Moonshine มันคือสมูทตี้สีเหลืองสดใสด้วยสารสกัดจากน้ำมันแครอทและผลไม้สีเหลืองหลากชนิด
ก็คือกล้วยสับปะรดมะม่วงและสาหร่ายสีชมพู top ด้วยกล้วยหอมกับเนยถั่วสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และส้มบวกกับกราโนล่าและธัญพืชต่างๆเมนูนี้สัมผัสถึงเนื้อมะม่วงเข้มข้นแบบเต็มคำให้รสเปรี้ยวที่ตัดกับรสหวานผสมผสานกับความของเนยถั่วและธัญพืชหลากชนิด
คือตอนที่บอกว่ารสเปรี้ยวผสมกับรสหวานเหมือนน้ำลายแม่งแตกๆน้ำลายแบบน้ำลายสอเลยอะแนะนำเป็นหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลองกินดีกว่าว่ารสชาติมันจะเหมือนที่เขาบรรยายไว้ไหมนะครับทุกคนกินตัวแรกก่อนอันนี้คือ Butterfly แต่ดูสีอ๋อวันนี้คือปีกไงเนี่ยปีก Butterfly แล้วก็ล่อที่ปีกก่อนเลยแล้วอุ้ยเฮ้ยคือตอนแรกคือนึกว่ามันจะเป็นแบบแข็งอะแต่อันนี้มันคือไอเนี่ย อร่อยอะ หอมมากเลย ความรู้สึกแรกที่กินเข้าไปคือหอมมากนะอันนี้คือตักแค่ตรงส่วนอันนี้อย่างเดียวอ่ะอันนี้เรากับกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่มันจะไม่สวยงามมากนะทุกคนเพราะว่าเราต้องกินคนกินจริงๆมันจะไม่มีความสวยงามแล้ว เป็นไง ลองดู พอตักรวมกันแล้วคือดีมาก อันนี้คือดี ดีมาก ตัวต่อไปคือ Acai fig ตัวนี้ได้ยินชื่อก็อยากจะกินตั้งแต่ตอนที่เห็นบอกว่ามาจากป่าอเมซอนแล้ว ให้ดูก่อนว่ามันเป็นสีชมพู นี่ คือเขาเรียงมา texture สวยมากเลยนะ อันนี้แบบวิจารณ์แบบ เชฟป้อมเลยอะนี่ นี่กล้วยหน่อย กล้วยหน่อย คน คือแบบ คือดีมาก คนละมูดเลยเหมือนกินนี้มากินอันนี้ อันนี้มันจะเหมือนเป็นแนวหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยแต่อันเนี้ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่ามันจะมีความรสชาติหวานอมเปรี้ยว ตัวนี้มันก็เลยจะมีความใช่มันตัวเปรี้ยวๆซึ่งความจริงแล้วเกี้ยวจะเป็นคนไม่ค่อยกินเปรี้ยวไงแต่คนที่ชอบกินเปรี้ยวน่าจะชอบแต่มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดที่กินไม่ได้นะเฮ้ยแต่อันนี้คือผลไม้อะไรอะไม่เคยเห็นนะลูกฟิกเอ้ยไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยมันเป็นมะเดื่อฝรั่งลองดูแล้วกัน อันนี้เปรี้ยวจริง กล้วยน่าจะตัดเลี่ยนได้ดีนะ ขอ2อันเลย3ไปเลย ซ้อนๆ นี่ เห็นสีชมพูหน่อยสีอุ้ยสีชมพูนี่แข็ง นี่ มันดูไม่น่ากินในรูปเลยปะ นะทุกคน อันนี้ มีความเปรี้ยวๆหน่อย คนที่กินเปรี้ยวน่าจะชอบ มาต่ออันที่3ตัวนี้มันคือ Moonshine พระจันทร์นะพระจันทร์แค่ชื่อมันก็ต้องมีความคลาสสิกแล้วว่าพระจันทร์เฮ้ยแต่อันนี้ชอบสีเหลืองๆกล้วยลองก่อน อันนี้คือมะม่วง อันนี้คือมะม่วงเลย คนที่ชอบหวานๆนะ อันนี้ตอบโจทย์ ส่วนคนที่ชอบเปรี้ยวๆ อันนี้ตอบโจทย์ ส่วนอันเนี้ย ละมุน อ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจเรานะ กลายเป็นตัวแถมถูกใจเฉยเลยว่ะ งงว่ะ ก็ชอบส่วนตัว รู้สึกว่ามะม่วงด้วยแหละ ดูดิ เราขอรู้ให้หมดก่อนแล้วกัน ไปมาแค่น้ำก็อร่อยแล้วนะ แค่น้ำมันก็ดูดีแล้วอะ เขารู้สึกเหมือนกินน้ำปั่นไหม มันจะไม่เนี่ย ถ้าน้ำปั่นมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเกล็ด อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆมีความเป็นกึ่งๆไอติมด้วยนะเนี่ย เอาจริงๆเลย แต่เขาเรียกว่าสมูทตี้ไง ใช่ไหม มันคือสมูทตี้ ซึ่งเอาจริงๆในชีวิตนี้ก็ไม่เคยกินหรอกสมูทตี้อะไรเนี่ย บอกให้ลุงเกี้ยวรู้จักแต่กะเพราหมูกรอบ ดีว่ะ คิดว่าต้องกินให้หมด เพราะว่าคอนเซปต์รายการจากที่เขาบังคับมาบอกให้เรากินให้หมด ถ้าเรากินไม่หมดอะเราก็จะไม่ได้เงินเดือน เราก็จะถูกไล่ออก แต่มันอร่อยไง ยังไงมันก็กินหมด อ๋อ มันเหมือนโยเกิร์ต ใช่ แต่มีอันนี้แข็งอะ ไป ขอตัวกินก่อน ทุกคนคิดว่าเกี๊ยวกินหมดกี่ชามห้ามกอด้วยใครกอคลิปนะทำเหมือนกัน คอนเซปต์ของร้านคือหมายความว่าถ้าเกิดทุกคนสั่งจะได้เป็นแบบนี้รูปแบบหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าที่ร้าน Paco Bangkok อะค่ะเขาเน้น smoothie bowl เป็นหลัก แล้วก็แบบมีพวกอาหาร clean อาหารสุขภาพอาหารพวก plant-based ต่างๆด้วย แล้วแบบก็ยังมีไอเนี้ยด้วยนะคือตอนที่หาข้อมูลเนี่ยมันเขามีเมนูที่เกี่ยวกับ gluten free ก็คือปราศจากโปรตีนกลูเตนที่ช่วยในการลดน้ำหนักด้วยก็อันนี้ก็คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในช่วงกำลังอยากลดน้ำหนักร้านที่เขาไม่ใช่ Delivery เขาดังอยู่แล้วนะพี่อะ
อันไหนอันเนี้ยเหรอ
อืมใช่แบบเขาตกแต่งแนวแบบแนว art art เลยอะร้านสวยไปถ่ายรูปก็สวย
ไม่น่าหมดแต่ต้องหมดคือเราวางแผนไว้แค่2ถ้วยไง
อืม
แต่พอมาถึงปุ๊บเขาโทรบอกว่าถ้าเราแถมให้ด้วยนะคะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าก็โอเค
งั้นก็หมดสองถ้วยแล้วอีกถ้วยหนึ่งเก็บไว้กินตอนดึกอีกรอบเพราะว่ามันไม่อ้วน
ส่วนใครที่อยากจะกินเหมือนเกี้ยวแบบอย่างเงี้ยหน้าตาแบบเนี้ยก็สั่งได้ที่ inbox ทางร้านเลยก็คือ Paco Bangkok หรือทาง Line Man search ว่า Paco Bangkok หรือจะไปกินที่ร้านก็ได้อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 49 เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 2 ทุ่มก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าของอันนี้เอาไปแช่ด้วยแล้วก็อาจจะเอามากินตอนคืนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Wonderful ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้มันจะได้ไปเยอะๆจะได้ทำต่อจะได้มีคนจ้างจะได้มีงานทำจะได้ไม่โดนไล่ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกบ๊ายบายครับกินคลีนแฟร์หมด EP หน้าแล้วพบกันสวัสดีครับ ทุกคนคือหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาของลงไปแช่แล้วแล้วก็มานั่งเก็บของเพื่อจะเคลียร์ปรากฏว่าเราก็ลืมพูดเราพูดมีนมเนยถั่วมีอะไรอะไรล่าๆนะ
กราโนล่า
กราโนล่ามีไอ้นี่มาให้อ่ะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยอ่ะคือต้องขออภัยทางร้านด้วยนะครับโอ้ยแล้วก็มีช้อนมีอะไรให้ครบทิชชู่แบบ
อุ๊ยเขาแพ็คมาดีนะเนี่ย
แพ็คมาดีมากคือมันอยู่ข้างล่างไงเรามันอยู่ก้นๆแล้วเราก็ดึงถุงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้มองไงคิดว่าถ้าเกิดราดแล้วมันน่าจะตัดเลี่ยนได้แต่ว่ามันคงไม่รู้สึกแบบเหมือนกินไอติม3ถ้วยติดอ่ะ นั่นน่าช่วยได้เยอะนะอีน้ำนี่ด้วยน้ำอะไรไม่รู้เนี่ย
อืมน้ำเนยถั่วเนยถั่ว
น้ำเนยถั่วมันน่าจะช่วยได้เยอะอ่ะมันเลยมีความเป็นแบบรสชาติสมูทตี้ล้วนๆเลยไง ไม่เป็นไรนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ